ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ เราอยู่กับอัปเดต สิบจุดเจ็ดจุดห้า กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หก ตัวละครที่ควรหาใน patch นี้กันนะครับ ว่ามีตัวอะไรกันบ้างเนาะ ก็อย่างแรกเลยใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตัวละครที่ติด meta ยาวนะครับ หลังจากอัปเดต สิบ มาก็แนะนำให้ไปดูก่อนเนาะ แล้วก็พี่ก็จะพูดถึงตัวพวกนั้นด้วยนะครับ ใครที่ดูมาบ้างแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงก่อนนะครับสำหรับ สิบ ตัวละครที่น่าหาใน patch สิบจุดเจ็ดจุดห้า กันนะครับ พี่จะขอพูดถึงตัว limited ละกันนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ limited แต่ก็แนะนำให้หาเหมือนกันนะ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวละครที่น่าหาที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็น่าใช้มากที่สุดด้วยก็คือเจ้า Meta Knight นั่นเองนะครับนี่เลยสำหรับ Meta Knight จะเป็นตัวที่ meta นะครับ meta น่าจะยาวแน่นอนเพราะว่าวางแล้วตีแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ damage เริ่มต้นเนี่ยดีมากๆนั่นเองพี่ก็ได้เป็น Passive Sniper แล้วก็คงไม่ได้หา Passive ที่มันแบบใช้หลายๆร้อย roll แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์นะเนาะตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถหาได้ง่ายๆจาก banner นะครับ แล้วก็ไม่ limited ด้วยนะครับ ส่วนตัวพี่มองว่าเป็นตัวที่แนะนำให้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ แต่ก็จริงๆก็ ต้องหาอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเจ้า Meta Knight นะครับ เพราะว่า Meta Knight เนี่ยต้นเกมถึงดีก็จริง แต่ว่ามันวางได้แค่สองตัวนะครับ มันจะแพ้พวกมอนที่มีเลือดหลอดสีเหลืองกับมอนโล่อะไรพวกนี้นะครับ มันจะต้องอัพขั้นน่าจะขั้นสี่ขั้นห้าเลยนะครับ หรือว่าขั้นสามขั้นสี่ป่ะ ที่เป็นล็อกเลเซอร์อัปเกรดนะครับ ขั้นนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการตีเกาะมอน แล้วก็เลือดมอนลดมอนลดมอนเลือดเลือดเหลืองหลอดเหลืองเออนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวแรกเป็นตัวที่พี่มองว่าน่าหาที่สุดณตอนนี้นะครับ น่าจะที่สุดแล้วนะที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในด้านของตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับ ก็อัปเดต สิบจุดเจ็ดจุดห้า ก็เพิ่มเข้ามาเลย แล้วก็สามารถหาได้จาก banner เหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้าอิทาจินั่นเองนะครับสำหรับอิทาจิเป็นตัวที่อาจจะเหมือนมอง มองว่าเหมือนจะไม่เก่งแต่โคตรเก่งนะครับ บอกเลยว่าตัวเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ แล้วยิ่งมี relic ใหม่ด้วยนี่ยิ่งโกงเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับอิทาจิเนี่ยถึงมันจะไม่ตีพื้นเอ่อมันจะเป็นตัวที่ตีพื้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ตีแอร์พี่จะพูดสลับกันซะแล้วขออภัยนะครับสำหรับอิทาจิจะเป็นตัวที่ตีพื้นอย่างเดียวแต่ meta burn นะครับ ถามว่า อีโวยังไงก็คือนี่นะครับ ให้เรามาลง raid raid พวกนี้นะครับ raid นี้เลย Storm Hideout นะครับ ตัวนี้ อ่านี่เลยนะครับ ให้ลงพวกนี้ไปเรื่อยๆเนาะในขั้นท้ายๆก็จะมีของรีไทคราฟ relic แล้วก็ของที่ลงแล้วได้ของ อีโวมานะครับนะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาสอน AFK เหมือนกันนะ ด่านนี้ AFK ได้นะครับ แต่แนะนำให้ มีของระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งมีตัว unique ก็จะเล่นง่าย ใครที่มีอิทาจิที่ อีโวแล้วก็เล่นง่ายมากกว่าเดิมอีกนะครับ สำหรับความเก่งของมันเนี่ยเป็นตัวที่ติดไฟโคตรแรงนะครับตัวปกติจะไม่ติดไฟตาม damage base ของมันนะครับก็คือไอตัวเลข damage ตัวนี้นะครับแต่แต่ถ้าเป็นอิตาจินะครับร่างอีโวแล้วนะบอกเลยไฟดำ อ่ะมันก็จะทำการทำ damage ไฟนะครับหรือว่า burn damage burn ของมันจะเท่ากับ damage ปกติที่เราอัพไม่ว่าจะอัพหรือว่าขั้นแรกนะครับวางตั้งแต่ขั้นแรกก็ทำ damage burn เท่ากับ สองพันหกร้อยสิบสอง เลยนี่นะครับถ้าเราอัพไปถึงขั้นท้ายก็ damage ประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะเผา เจ็ดหมื่น เหมือนกันนะครับแล้วก็ติดเผาทั้งหมด สิบ tick สิบ tick นั่นเองนะครับอ่าก็คือ สิบฮิตนั่นแหละ นี่เลยนะครับถ้าเราใส่เป็นเจ้า กระจกเงาหมื่นบุผากระจกเนตรเงาหมื่นบุผาแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับตัวนี้ขึ้นไปอีกเนี่ยจาก สิบ tick ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ tick เลยนะครับ damage burn มันก็จะคูณสองนั่นเองเนาะจาก เจ็ดหมื่น ก็จะกลายเป็น แสนสี่หมื่น นั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าเราวางครบสามตัวมันก็จะติดสถานะ burn สามตัวได้เลยนะครับสมมติว่าตัวนี้ตีไปแล้วหนึ่งทีอีกตัวหนึ่งตีหนึ่งทีก็ damage burn มันจะแยกกันนะครับจากที่พี่ลองใช้งานมานะแต่ก็ยังไม่ได้วัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือชัวร์นะครับว่าวางสามตัวก็จะ burn สามฮิตเหมือนกันเนาะก็ประมาณว่า จากการ burn เจ็ดหมื่น เนี่ยแล้วถ้าเราวางสองตัว เจ็ดหมื่น ก็จะ burn ทั้งหมด แสนสี่หมื่น นั่นเองนะรวมกันนะเนาะแต่ถ้าใส่ลีกนี่ก็จะเป็น สองแสนแปดหมื่น อะไรพวกนั้นนะครับ อ่ายังไม่ได้ลองเป็น unique นะครับไม่แน่ใจว่าอันไหนจะคุ้มกว่าแต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็น unique แหละนะครับเพราะว่าตัวมันเก่งมากนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับเจ้าอิทาจิไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่านะครับสำหรับแต่แต่เท่าแต่ถ้าเป็นตัวอิทาจินะครับมันเป็นไฟดำ มันจะทำ damage กับบอสเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแต่ที่ไปลองไปใช้งานมาเนี่ยถ้าถ้าเป็นบอสนะครับวงเล็บถ้าเป็นบอสนะ damage การ burn ของมันจะเพิ่มมาอีกสองฮิตอันนี้ไม่ชัวร์ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ในไลฟ์เนี่ยพี่พี่ลองไปใช้งานมานะครับแต่ยังไม่ยังไม่ได้ไปลองในด่านปกติเพราะว่า มอนตายก่อนนะครับบางทีก็ไม่ได้ test เนาะขอโทษด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสำหรับบอสนะครับอิซจินะมันจะทำ damage burn เพิ่มขึ้นอีกสอง tick นั่นเองนะครับก็จะเผาทั้งหมดประมาณสามสิบ tick นั่นเอง ในการในการเผารอบหนึ่งที่ไม่รวมกับ relic นั่นเองนะครับง่ายๆคือทำ damage burn กับมอนนะครับอ่ะ damage burn กับบอสมอนมอนที่เป็นบอสนะครับเพิ่มขึ้นคูณสองนั่นเองนะครับจากเผา อ่า เจ็ดหมื่น ก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่น คูณสามนะครับก็ สองแสนหนึ่งหมื่น เนาะเออถ้าดูผิดขออภัยนะครับแต่พี่มองว่าน่าจะใช่เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ meta แน่นอนนะครับแล้วก็คำอธิบายในวิกิเนี่ยใช่แน่นอนนะครับก็คือทำ damage บอสเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ตัวต่อมานะครับก็จะขอพูดถึงตัวเก่าหน่อยแล้วกันนะครับก็คือเจ้า Aizen นั่นเองนะครับนี่เลยสำหรับ Aizen นะครับตอนนี้คน ถามกันเยอะนะครับว่าเอ้ยพี่ผมมีตัวนี้มีตัวนั้นหา Aizen เพิ่มดีไหม Aizen เป็นตัวที่ meta ยาวๆแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ได้ยาวๆไม่รู้ว่า meta ยาวไหมแต่พี่มองว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับ Aizen เนี่ยยังเป็นตัวที่เก่งแทบจะตลอดกาลถ้ายังไม่มีตัวที่ดีกว่านี้มานะครับเน้นย้ำเนาะแล้วก็ อีโวไม่ยากแล้วนะครับเนื่องจากว่าอีเซนอ่ะอีเซนอะไรวะ Aizen หาได้จากตู้ได้ได้ตลอดเวลานะครับไม่มีจำกัดเวลาเนาะทำไมข้างๆมันมีหัวโผล่มาด้วยปะ <laughs> เหมือนลูกชิ้นเลยนะครับเออลูกชิ้นพันสาหร่าย <laughs> ซูชิอะนะ <laughs> โอเคนะครับ เป็นตัวที่หาได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ไม่มี limited แล้วก็ตอนนี้เขาได้ทำการ nerf Legend Stage ของเจ้า Hollow แล้วนั่นเองนะครับ จากที่พี่พอลองไปเล่นมานะครับ ใช้แค่ Meta Knight ก็เล่นผ่านเหมือนกันนะอ่ะทำไปเล่นนะครับ แต่ก็เอาตัวอื่นไปด้วยก็ดีนะครับสำหรับตัวพวกนี้นะด่านพวกนี้ก็เขาจะบอกแล้วนะครับว่ามี drop อะไรบ้างเนาะ อ่ะก็ตอนนี้เขาได้ทำการเอา relic ของอลังคาคาวออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเศษ relic ให้ craft อยู่ก็งงเหมือนกันนะ เอออ่ะสำหรับอันอลังคาคาวก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับนี่อ่ะพวกนี้นะครับมันก็จะเพิ่ม damage ใน Legend Stage ด่านนั้นนั่นเองเนาะแต่ตอนนี้เขาได้ทำการเอาออกไปจากการ craft ไปแล้วเนื่องจากว่าเขา nerf ด่านไปแล้วแล้วก็มันเล่นง่ายขึ้นแล้วนั่นเองนะครับก็เลยไม่สามารถ craft ได้แล้วนั่นเองเนาะไม่ว่าเราจะกดไปหมวดไหนก็ไม่ได้สามารถ craft ได้แล้วนั่นเองเนาะ อ่ะนี่เลยนะครับ อ่ะส่วนตัวพี่มองว่ามันไม่ต้องใช้แล้วนะครับแล้วก็ไอเซนจะต้องทำการเอาไปฆ่าด้วยนะครับแต่ก็ ตัว meta ที่แนะนำให้หาเหมือนกันนะเพราะว่ามันเก่งมากๆนะครับสำหรับไอเซนไม่ว่าจะเป็น passive อะไรก็ตามแต่นะครับอ่ะก็ใครที่หาติดทีมไม่ได้ก็ดีนะครับติด ไอ ดี ไม่ได้ก็ดีเพราะว่าวางแล้วคือกดมันกันบ้านได้เลยยี่สิบวิเลยนั่นเอง ประมาณนี้เนาะตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวที่ มองว่า จะหาก็ได้ไม่หาก็ได้แต่แนะนำให้หาก็คือเจ้าโบลอสนี่นะครับสำหรับโบลอสนะครับถามว่าเหมือนตัวอะไรเหมือน ดี โอ เลยนะครับสำหรับโบลอสนะวงเล็บอาจจะดีกว่าถ้าวางครบสามตัวนะครับแต่ว่า ดี โอ วางได้ตัวเดียวเนาะราคาถูกกว่าไอเซนตีไกลกว่าแล้วก็ damage เยอะกว่า เดี๋ยวต้องบอกว่าต้องบอกว่า ดี พี เอส เยอะกว่าไม่ใช่ damage เยอะกว่านะครับ แต่ข้อเสียคือต้นเกมเล่นยากมากสำหรับตัวนี้นะถึง damage มันจะเริ่มต้นมาก็แรงก็เถอะแต่ว่าราคาวาง สองพัน แล้วก็ต้นเกมเล่นยากเพราะระยะมันหลุยถ้วยมากนะครับบอกเลย อ่ะก็วิธีการหาของมันเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องลงอ่ะ story จนถึงด่านสุดท้ายนะครับด่านสุดท้ายตอนนี้จะเป็นเอเลี่ยนเนาะแล้วก็ลง Infinity เพื่อที่จะหาเป็น Portal เอเลี่ยนมานั่นเองเนาะมีหรือเปล่าเออนี่นะครับหลังจากที่เราลงอ่าเป็น Alien Portal ไปแล้วมันก็จะสุ่ม drop เป็นประตูลับมาแล้วก็ต้องไปลงเป็นประตูลับที่เป็นของโบลอสอีกนั่นเองเนาะก็สามารถสุ่มได้ตัวมาเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับประตูโบลอสพี่มองว่าก็ยังน่าลงอยู่นะครับใครที่ยังไม่มีก็แนะนำให้หาเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆอ่ะก็สามารถเราพาเราไป wave ไกลๆได้เหมือนกันเหมือนไอเซนเลยตัวนี้เหมือนไอเซนยกเว้น damage ของมันนะครับ damage มันจะน้อยกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ ดี พี เอส ดีกว่านะครับเออแล้วก็ไม่ตี โฟร์ อี ระยะดีกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับโบลอสนะครับนี่ก็จะเป็นตัวที่สี่แล้วเนาะต่อมาเรามาพูดถึงตัวที่เป็นกายภาพบ้างนะครับสี่ตัวแรกเราเวทหมดเลยนะครับ สำหรับตัวกายภาพก็คือ Genos นั่นเองนะครับตัวกายภาพคือ Genos เลยนะสำหรับ Genos นี่พี่มองว่าน่าหาเหมือนกันนะครับใครที่เริ่มต้นเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้หาสองตัวนี้เลย Genos กับ Meta Knight นะครับหรือว่าจะเป็น Genos กับอิทาจิก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวพี่ว่าเป็น Genos กับ Meta Knight น่าจะดีกว่านะครับสำหรับ Genos จะเป็นตัว meta กายภาพที่เป็น burn เนาะเป็น burn เหมือนกันนะครับตัวนี้จะ burn ทั้งหมดห้า tick อ่ะก็จะอ่อนกว่าอิทาจินิดนึงสำหรับเรื่อง damage burn นะครับแต่ว่า damage ต้นหรือว่า damage base ของมันเนี่ยดีมากนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่สามารถตีแอร์ได้แล้วก็ตี burn เป็นกายภาพเป็น meta กายภาพนะแล้วก็เป็น meta burn ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าหาในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่เลยประมาณนี้สำหรับตัว Genos พี่จะขอไปเร็วๆเลยแล้วกันแต่คลิปมันจะยาวนะนี่เลย แล้วก็ relic ที่เหมาะกับมันจะเป็นดาบของปู่ยามะไม่ก็เป็น relic ใหม่นั่นเองนะครับอ่ะบอกไว้ก่อนเนาะพวกนี้ที่แนะนำไปตัวที่เป็นตัวเวทคือ relic นาฬิกาทรายหมดเลยยกเว้นเจ้าอิทาจิที่จะเป็น relic ใหม่นะครับอ่านี่เลยประมาณนี้ ต่อมาตัวกายภาพตัวสุดท้ายที่ meta ตลอดกาลจนกว่าจะมีตัวที่ดีกว่า เออก็คือเจ้า อิจิโกะนะฮะอ่ะก็เกือบลืมชื่ออีกแล้วจะไปเรียกอิทาจิแล้วไม่ไม่ได้ลืมชื่อแต่จะเรียกผิดนะครับสำหรับอิจิโกะนะครับส่วนตัวพี่มองว่าถ้าไม่ใช่อยู่นี้ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ก็ยังเก่งอยู่นะครับเพราะว่า damage การกด skill ของมันเนี่ยเวอร์มากก็คือคูณสิบนะครับไม่ว่าจะเป็น unique หรือไม่ใช่ก็จะกด damage ถึงแสนแน่นอนนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับอ่ะก็หลังจากที่เรากด skill แล้ว damage มันจะคูณสิบนั่นเองนะนี่เลยใครที่มีเป็นพวก part golden ดี วาย เป็นพวก celestial เล่นได้นะครับตัวนี้เล่นได้เพราะว่ามันวางได้ถึงสี่ตัวเลยนั่นเองแล้วก็ราคาประมาณ หกหมื่น นับว่าไม่แพงนะครับแล้วก็เป็น boss slayer ด้วยสามารถตีแอร์ได้ในขั้นหกนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้ตัวที่พี่หยิบยกมามีตีแอร์ไม่ได้แค่สองตัวก็คือเจ้าอิทาจิกับเจ้าจีนอสเท่านั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะปกติพี่จะไม่ค่อยพูดถึงตัว limited ที่ ต้องที่หาเป็นตัว limited เออที่มันหาไม่ได้ทุกทุกเวลานะครับก็คือเป็นตัว limited นั่นเองอ่ะแต่วันนี้จะมาพูดถึงกันนิดหนึ่งนะครับก็คือเจ้าโบลอสนี่เป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับแล้วก็ตัวที่เหลือที่เป็นตัว limited แล้วยังน่าหาอยู่ก็คือเจ้าไอควีนนะครับไออันนี้พูดเสริมนิดหนึ่งนะครับเป็นไอควีนเนี่ยไอควีนจะเป็นตัว meta tournament เหมือนกันนะใครที่รอ trade ได้ก็พี่มีอยู่นะครับอ่ะก็อาจจะขายราคากันเองก็สักสองร้อย สามร้อยล้านบาทนะฮะอะไรพวกนี้นะครับรอเล่นนะเออแล้วก็เป็นปู่ยามะปู่ยามะก็เป็น meta ยาวๆเหมือนกันนะครับเป็นตัวที่มี skill กดที่โคตรโกงนะฮะสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะก็เป็นสองตัวแล้วนะครับแล้วก็ชิซุยนะครับบอกเลยว่าชิซุยน่าหาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า damage มัน แสนนะครับแล้วก็ตีเร็วแล้วก็ค่าวางค่าอัพไม่แพงนะครับแล้วก็อีโวไม่ยากด้วยนะแต่ว่ามันการหาของมันยากเลยนะครับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับสำหรับตัวแรสำหรับตัวลับที่น่าหาณตอนนี้นะครับ ส่วนดีโอ เอ่ออย่าไปพูดถึงมันแล้วกันนะครับเพราะมันหายากเกินไปนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่น่าหาก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหกตัวที่พี่มาแนะนำกันแล้วก็จะมีสรุปง่ายๆเลยก็เป็นเมทัลไนท์นะครับโบรอสเป็นไอเซนแล้วก็อีกสามตัวที่เหลือจะเป็นตัว burn แล้วก็เป็นตัวกายภาพมากกว่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่กายภาพนี่หว่าเป็นอิทาจิเนาะ สองตัวสุดท้ายเนี่ยพี่มองว่าเป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับใครที่มีเป็นพวกชิซุยแล้วก็แนะนำให้หาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า meta แอร์กายภาพมันหายากเนาะเออนี่นะครับแล้วก็โทชิโร่อีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อใครยัง ไม่ได้ก็แนะนำให้หาเหมือนกันนะไปลงดาวหากันนะครับพี่ลงจนได้ดีโอมาแล้วยังไม่ได้โทชิโร่เลยนะครับประมาณนี้เนาะส่วนตัวที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่น่าหานะครับมันก็ยังเก่งของมันอยู่แต่ว่าพี่มองว่าหกตัวที่พี่แนะนำให้หาเนี่ยควรให้หาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เราลงหลายๆอย่างง่ายขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ